โห ฝนตกหนักจนต้องหลบเข้าปั๊มมาเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนเลยนะเนี่ย
นั่นสิก็เพื่อความปลอดภัยไงละเตย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับลมฟ้าพยากรณ์กับพวกเราสองคนแตงค่ะ
และเตยค่ะ
คุณผู้ชมคะ พายุไต้ฝุ่นคัลแมกีนะคะ เริ่มส่งผลกระทบต่อบ้านเราแล้วค่ะ โดยทำให้ภาคอีสานมีฝนเพิ่มขึ้น ส่วนภาคอื่นๆก็ต้องเตรียมรับมือเช่นกันนะคะ
ค่ะพายุไต้ฝุ่นคัลแมกีตอนนี้อยู่บริเวณทะเลจีนใต้นะคะ ซึ่งก็คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งทางตอนเหนือของกรุงฮานอยประเทศเวียดนามเช้ามืดวันพรุ่งนี้ค่ะ จากนั้นก็จะเคลื่อนผ่านลาวเข้าสู่เมียนมานะคะ ซึ่งรัศมีของพายุลูกนี้กินพื้นที่กว้างมากค่ะ ส่งผลกระทบถึง ห้า ประเทศด้วยกัน ก็คือเวียดนาม จีน เมียนมา ลาว รวมมาถึงบ้านเราด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะทางการของจีนก็ได้ประกาศเตือนภัยระดับสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นที่มณฑลกวางตุ้ง ไหหลำ รวมไปถึงฮ่องกงนะคะ ต้องเตรียมรับมือกับไต้ฝุ่นลูกนี้ด้วยค่ะ
ค่ะส่วนบ้านเรานะคะ พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบก็คือภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนค่ะ ก็จะทำให้วันนี้นะคะ จะมีฝนตกและก็จะตกต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นอีกด้วยค่ะ
ค่ะถ้าดูจากภาพที่จะเห็นนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าพายุลูกนี้ค่ะ ได้ดึงกระแสลมจากทะเลอันดามัน พัดผ่านบ้านเราเข้ามาเพื่อหล่อเลี้ยงตัวมันเองนะคะ ก็จะทำให้ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก และภาคตะวันออกจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงคลื่นลมฝั่งทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นเช่นกันค่ะ แล้วก็อาจจะมีกำลังแรงต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ด้วยค่ะ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ จึงเตือน สามสิบสอง จังหวัด ในภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบน ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งอันดามัน ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กันยายนนี้ค่ะ เพราะว่าอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่มขึ้นได้นะคะ แถวแถวจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ไล่ลงมาจนถึงภาคอีสานนะคะ แถวแถวจังหวัดเลย อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ส่วนทางด้านภาคตะวันออกค่ะ แถวแถวจังหวัดระยอง ชลบุรี จันทบุรี ตราด ภาคใต้นะคะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล ชุมพร และสุราษฎร์ธานีค่ะ นอกจากนี้นะคะ คลื่นลมทางฝั่งอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้น คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร เพราะฉะนั้นเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ด้วยนะคะ ส่วนอากาศในวันพรุ่งนี้ค่ะ ทั่วทุกภาคจะมีฝนตกหนักนะคะ ประมาณร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ ภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ จะมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยละแปดสิบ กับมีลมแรงด้วยนะคะ เพราะว่าได้รับอิทธิพลจากขอบของพายุ ส่วนทางด้านภาคกลางค่ะ มีฝนอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ภาคตะวันออกฝนเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเยอะเลยนะคะ ตกอยู่ที่ร้อยละแปดสิบของพื้นที่ค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบและฝั่งอันดามันมีฝนตกหนักนะคะอยู่ที่ร้อยละแปดสิบของพื้นที่ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อวานตกอยู่ที่ร้อยละแปดสิบของพื้นที่ค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าฝนตกชุกทั่วทุกภาคเลยนะเตย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะเดินทางไปไหนอย่าลืมตรวจสอบสภาพรถก่อนออกเดินทางด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับลมฟ้าพยากรณ์คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดด
ค่ะ อย่าลืมมาตรวจสอบกาแฟลมฟ้าพยากรณ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บอกแล้วให้เปลี่ยนใบปัดน้ำฝนตั้งแต่อยู่ในบ้านไม่อย่างนั้นนะก็ไม่เสียเวลาแบบนี้หรอก
สนับ